ใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นพี่น้องครับในวันนี้พระเจ้าเองนั้นกำลังย้ำแก่เรา เรื่องของความไว้วางใจในพระองค์ในขณะที่นมัสการพระเจ้าอยู่พี่น้องผมเชื่อว่าในวันนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองนั้นต้องการความไว้วางใจในพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเศรษฐกิจหรือสิ่งที่พี่น้องกำลังเผชิญอยู่ผมอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้ใช้เวลานี้ด้วยกันสักครู่หนึ่งที่พี่น้องจะมีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวด้วยกันดีไหมครับถึงสิ่งที่พี่น้องนั้นกำลังเผชิญอยู่ถึงสิ่งที่พี่น้องนั้นต้องการคำตอบที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและให้พี่น้องนั้นอธิษฐานด้วยความเชื่อและอธิษฐานด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าด้วยกันสิครับในเวลานี้ให้พี่น้องมีโอกาสได้บอกกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวถึงสิ่งที่พี่น้องนั้นปรารถนาอยากจะให้พระองค์นั้นทรงช่วยพี่น้องให้พี่น้องนั้นได้อธิษฐานถึงสิ่งที่พี่น้องต้องการต่อพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยกันสิครับพี่น้องในเวลานี้และบอกกับพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าเราไว้วางใจในพระนามของพระองค์